เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ ความกลัวเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม ข้อพระคำหลัก ลูกา บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบ สามสิบ แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่นางว่า มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน อ่านพระคัมภีร์ สองทิโมธี บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด เจ็ด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา เนื้อหา ถ้าความกลัวเป็นสิ่งที่ดี ผมเชื่อว่าทูตสวรรค์ที่ปรากฏแก่มารีคงไม่พูดว่า อย่ากลัว ในฐานะมนุษย์ มีสถานการณ์บางอย่างที่สามารถปลุกเร้าความกลัวในตัวเรา และทำให้เราตั้งคำถามถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้า ครั้งหนึ่ง ผมจำได้ว่าผมเดินทางโดยเครื่องบิน แล้วจู่ๆก็มีพายุเกิดขึ้นในเมฆ นักบินพยายามบินฝ่าพายุ แต่เขาไม่สามารถสื่อสารกับหอควบคุมการบินได้ ความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นบนเครื่องบินอย่างรุนแรง ขณะที่ผู้โดยสารทุกคนเริ่มกรีดร้องและคร่ำครวญ เพราะเราไม่รู้ว่าจะลงจอดได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ผมเริ่มกลัวและถามพระเจ้าว่าเหตุใดพระองค์จึงไม่บอกผมว่าเมื่อวานเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เจอลูกชายของผม ซึ่งขอเครื่องบินของเล่นเป็นของขวัญเมื่อผมกลับบ้าน จากนั้น พระเจ้าทรงรับรองกับผมว่าจะไม่มีเครื่องบินตก พระองค์เพียงต้องการดึงความสนใจของผมให้เต็มที่ เพราะพระองค์ทรงทราบว่าผมจะยุ่งมากเมื่อเครื่องบินลงจอด ทันใดนั้น ความกลัวก็หายไป และผมสงบลงเมื่อพระเจ้ากับผมสนทนากันเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ก่อนที่พายุจะหยุดลง นักวิชาการด้านพระคัมภีร์กล่าวว่าคำว่า อย่ากลัว ปรากฏในพระคัมภีร์ สามร้อยหกสิบห้า ครั้ง ซึ่งหมายความว่าพระเจ้ายืนอยู่เคียงข้างคุณทุกวันตลอดทั้งปี และบอกให้ท่านไว้วางใจพระองค์ เราร่วมสำรวจพระคำที่เกี่ยวชีวิตของชายชื่อ ซิเมโอนที่พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาสัญญากับซิเมโอนว่าจะไม่ตายก่อนจะได้เห็นพระคริสต์ ซิเมโอนได้รับแรงบันดาลใจจากพระวิญญาณ จึงได้ไปที่พระวิหาร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอนุญาตให้ซิเมโอนรู้จักพระเยซูในฐานะพระเมสสิยา เมื่อซิเมโอนอุ้มและอวยพรทารกเยซูแล้ว ในลูกา บทที่สองข้อที่ยี่สิบเก้า ซิเมโอนก็กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ผู้รับใช้ของพระองค์จากไปอย่างสงบ ลูกา บทที่สองข้อที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง ยี่สิบห้า มีชายคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็มชื่อซิเมโอน เป็นคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า ท่านคอยเวลาที่พวกอิสราเอลจะได้รับการปลอบโยนใจ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตกับท่าน ยี่สิบหก พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสำแดงแก่ท่านว่าท่านจะไม่ตายจนกว่าจะได้เห็นพระคริสต์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยี่สิบเจ็ด เมื่อซิเมโอนเข้าไปในบริเวณพระวิหารโดยการทรงนำของพระวิญญาณ และขณะที่บิดามารดานำพระกุมารเยซูเข้าไปเพื่อจะทำต่อพระกุมารตามธรรมเนียมของธรรมบัญญัตินั้น ยี่สิบแปด ซิเมโอนเข้าไปอุ้มพระกุมาร และสรรเสริญพระเจ้าว่า ยี่สิบเก้า ข้าแต่องค์เจ้านาย บัดนี้ขอทรงให้ทาสของพระองค์ไปเป็นสุข ตามพระดำรัสของพระองค์ สามสิบ เพราะว่าตาของข้าพระองค์ได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว สามสิบเอ็ด ซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย สามสิบสอง เป็นความสว่างที่ส่องแก่คนต่างชาติ และเป็นศักดิ์ศรีของพวกอิสราเอลชนชาติของพระองค์ ประเด็นสำคัญ ซิเมโอนรู้จักพระเยซูในฐานะพระเมสสิยา เมื่อพระองค์ถูกนำไปถวายที่พระวิหารเมื่อพระองค์ยังเป็นทารก ซิเมโอนก็กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ผู้รับใช้ของพระองค์จากไปอย่างสงบ ฉะนั้น อย่ากลัวเลย พระเยซูอยู่กับเราทุกวัน